อนุญาตเขาให้เราทิ้งสโนว์ในสนามหญ้าบ้านเขา โอ้ ล้มนะทุกคน น้องล้ม ไม่เป็นไร สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เจนกำลังจะพาน้องอีตันไป ไหนนะลูก ไปเล่นสไลเดอร์หิมะที่ภูเขาหิมะเนาะ วันนี้อากาศ1 องศา หิมะตกปล่อยๆตอนนี้เจนรอ ให้รถแบ็คโฮ ทำความสะอาดหิมะให้เสร็จก่อน แล้วเราค่อยออกไป เราจ้างแบ็คโฮ มาตักหิมะนะทุกคนเพราะว่ามันเยอะ เราทำไม่ไหวนะทั้งลานจอดรถเราก็ทำไม่ไหวเนาะ เพราะว่า หิมะมันเยอะเต็มลานจอดรถอย่างเงี้ย เราต้องจ้างทุกปี จ้างแบ็คโฮแต่ว่าเราต้องทำในส่วนที่เป็น ขอบขอบอะไรแบบเนี้ย เพราะว่าแบ็คโฮเขาก็จะ ไม่ลงมากวาดให้เรานะ ขอบแบบนี้เราต้องทำเองแบบนี้ ในซอกในหลืบเราต้องทำเอง ก็ตัก ข้ามไปฝั่งเพื่อนบ้านเพราะว่าเราขออนุญาตเพื่อนบ้านว่าเราจะทิ้งสโนว์ ในสนามหญ้าบ้านเขาเขาก็อนุญาตเนาะเพื่อนบ้านก็ใจดี ก็รู้จักกันนั่นแหละ อันนี้ก็เพื่อนบ้านอีกหนึ่งฝั่ง ตรงนี้เป็น ร้านอาหารนะทุกคนแต่เขาไม่ทำสโนว์นะ เขาไม่ตักสโนว์เขาไม่สนใจเขาไม่ ทำอะไรเลย แล้วมันก็จะตกมาอยู่ฝั่งเรา คนเยอะมากทุกคน ไม่มีที่จอดรถเลย Oh my goodness look at that people คนเยอะมากตรงนู้น ทำยังไงดี จริงๆเจนอะ ไม่ค่อยอยากมาตอนที่คนเยอะๆเพราะว่าน้องอีตันก็จะชนกับคนอื่นเขาเนาะ เราก็ไม่ค่อยอยากจะมาตอนที่มีคนเยอะเท่าไหร่ แต่วันนี้ ยังว่าแหละมันเป็น วันหยุดของเด็กๆเนาะ Christmas break เนาะมันก็เลยคนเยอะ เราก็ต้อง ระวังเอาเด้อลูกอย่าชนเขาเด้อ ไปทุกคน ไปเลย คนเยอะเกินวันนี้น่ะ ทำยังไงดี อ๋อ เด็กเยอะ คนเยอะ ถ้า สไลด์ลงไปก็จะโดนคนนะทุกคน ต้องรอให้เด็กๆผ่านไปก่อน
This is big.
คน
There you go. Woohoo!
ไปอีตันกำลังจะไปแต่ว่าผู้หญิงคนนั้นเขายังไม่ลุก ไปได้ลูก ไปเลยไปเลย โอ้ <laughs> ล้มนะทุกคน น้องล้ม ไม่เป็นไร ไปอีเทนกำลังจะลงไปอีกหนึ่งรอบ ไปยัง เนี่ยต้องรอให้เด็กๆหลบไปก่อน ดูนั้น ทุกคน กลับแล้ว เพราะว่าวันนี้คนเยอะเกินไป คนเยอะเกินไปบางทีมันก็ จะเป็นอันตรายได้ชนกันอะไรแบบนี้เนาะมันไม่มีที่ให้เรา
Well, not today, because the snowstorm.
ก็ เดี๋ยวเราค่อยมาใหม่วันหลัง
You want to go through the house? You want to drive inside the house?
ก็พอได้สนุก ค่าเวลาไปนะทุกคน <laughs> ไปคานขึ้นไป ฮะ ลูกครึ่งไทยแคนาดาสู้ไม่ถอยค่ะ ไปเลย คานขึ้นไป ขึ้นไปให้ถึงยอดลูก ไปเลย เก่งมาก Good job. Mommy come. Oh. You want to slide down? ข้ามฝั่งจากบ้านเรามา บ้านเพื่อนบ้าน โอ้ย ดูภูเขา snow snow บ่มีมองทิ้งแล้วได้นี่ ฮะบ่มีมองทิม snow ละ ได้จังได Yes, it's snow a lot here. อยู่บน ภูเขาหิมะ หลังบ้าน
I'm trying to get the snowball.
Yeah. อยู่บนภูเขาหิมะหลังบ้านนะทุกคน เราปีนขึ้นมาได้ยังไงก็ไม่รู้ เราจะลงยังไงนี่อยากกลิ้งตกนะตันซีด
Trying to get the snowball.
กลับมาก็มาตักหิมะบนภูเขาหิมะหลังบ้านนะทุกคน เพราะว่ามันสูงเกินไปแบ็คโฮยกหิมะจากฝั่งเราข้ามมาไม่ได้แล้ว
Is it still nice?
Really nice.
Very nice. Which side do you want to do? This side or this side?
The black paint going there.
It's okay. We can fix it after.
We don't got enough paint.
We'll try. We'll try.
We have to mix. What color we have to mix to make black? Blue plus green equal black.
Huh?
Blue plus green equal black.
<laughs> Blue plus green equal black? ทำภูเขาไฟระเบิด ไหนเซสิลูก ภูเขาไฟระเบิด ภูเขาไฟน่ะ
Oh. <laughs> One stroke, he got it all the lava on this side. Ethan do it so fast. Oh my god.
There we go.
Then, wow, look at that.
Yeah.
Very nice.
But there's some black here.
Oh, there's one.
Good job.